กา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 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยสเตย์วิทยูตอนนี้อยู่กับผมโอปานาย ไอฮัม ไอ ไอเอยไอ เอยยึดแม่งโอไอ My heart and and faster อาลูอาเลโอ after before And no, I my hand and been a faster alone nobody after เพลงของ เลือด The after เดี๋ยวขอปรับอะไรบางอย่าง ที่มันแบบโป๊ะ ระดับแม็ก ไม่สิ นี่นะ ใช่ ผมเป็นคนอังกฤษใช่ผมเป็นคนอังกฤษใช่ผมเป็นคนอังกฤษ เจเซซันเบบี้จะสวันยูบี เดอะไทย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  ไทยไทยไทย อืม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  เดิน ไทย ทำไมเวลาสิบแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เฮ้ย ถ้าบุกธงเหรอ จัดสิครับจะรออะไร ไม่จัดไม่จัดถ้าปักธงแล้วไงไม่เอา มีสักกระบือด้วยเนี่ย แปดทีการันตีกินเกลือ ได้เลย นี่ สุ่มไดมอนด์รอยัลอีกดีกว่า ได้ท่าเต้นมา โดเมนีโอ้โหท่าเต้นเกลือ กายเราดียังบ้องตัวเมนียัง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 ตู้ตู้นี้วีเดียน ยัง ถ้าเต้นนี้ผมเคยได้แล้วนะ เมื่อปีสองพันสิบเจ็ด ผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเลยล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้อ่านไว้ไง เมื่อก่อนผมทำ YouTube ไม่เป็นนะ ทำ YouTube ไม่เป็น ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ใช่ ประมาณกี่ขวบแล้วผมจำไม่ได้แต่ว่า <laughs> ถ้าเต้นนี่แบบ เดี๋ยวไปเต้นในเกาะสวรรค์แล้วกัน ถ้าหมามันมาก นี่ ไม่ยอมคืนตังค์ให้แก่ประชาชนเนี่ย เห็นไหม ก็จะเกิดผลกระทบตามนี้ กลายเป็นปืนเลย ดูปืนผมเยอะไหม รถผมไม่มีอ่ะ เอาเป็นมอไซค์สิเฮ้ย มอไซค์ของ ซี อาร์ เซเว่น ใช่ไหม ซูเปอร์ไอนอนติชัวหงใช่ไหมตู้ไม่นีเตอเทียเฮียเลียงบ้องตัวไม่นียังอยู่ไม่ยังอยู่ตู้ตู้นี้อีวิธี ยังยังเฟย ตู้ไม่นีเตอเดียงไฟตาเดียงบ้องตัวไม่นียังเอียงอยู่ตู้ตู้นี้ เอาไปวิชามา โกลา
Watch out for my dunks.
วิชา
Response. Protect those you love.
เคลลี่
Who wants to go for a run?
เคลลี่ใส่วิชา ต้องแบบใส่เสื้อดีๆเคลลี่ เคลลี่ปะ โอ้คอหัก ตู้ตู้นี้อีวิเดียนเดียงยังเซ โคตรนาน โหลดนานจัง ตู้ ตู้ตู้นี้ เป็นเอ่อผู้หญิงฟรีๆ เดี๋ยวผมว่า ผู้ชายก็นี่ผู้ชาย ผู้ชาย เต้นโชว์ไปหนึ่งที มองตัวไม่มียังอยู่ตู้ตู้นี้ ไปแว้นรถละ อุ้ย ก็ไม่หนีเตอเทียน เดี๋ยวผมจะยิบ ไม่นะดิฟเมื่อกี้ดิฟไม่สวยมากเลย รถชน ขอโทษนิดนึงนะ นี่นะนี่ดิฟรถชน ชนรถชน รถนี้ ขณะนี้นะครับเกิดรถชน ที่รู้ๆนะคะเป็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ ค่ะ จับไหมเนี่ย ขึ้นไปเหยียบบนรถเลย ตู้นี้อีวิเทียนเดยังยังซี ซุปเปอร์ไอดอล ตู้ตู้นี้อีวิเทียน ยังยังเซ น้องโดยอง เดี๋ยว นี่นะครับ ก็คือ <laughs> คนที่แบบชอบ ท่าบนรถ อย่าให้รถมันพังเลย ใช่
<laughs>
เกมเนี่ย อย่างเดียวเป็นเกมขับรถด้วย ไม่นะ โอ้ดิฟมันมากที่ผมใส่มิชามาไง ก็เลยดิฟมัน มิชาคือตัวที่มันแบบขับรถเร็วๆอ่ะ เอ็งรู้ไหมฮะ ถ้าเอ็งไม่รู้เดี๋ยวพาไปรู้ เอ็งเข้าใจใช่ไหมว่ามิชามันคืออะไร ความสามารถพิเศษของตัวละครนะนะเดี๋ยวผมจะเล่นกับหัวให้ดู เดินกลับหัวให้ได้ก่อน ในกดวิ่ง กินมันกินเต็ม อืมแควกแควกแควกเออโอเคนี่ไงเล่นกับหัว ก็เหมือนเล่นน้ำอ่ะโอเคนี่ไงได้ละ นี่ครับผมเล่นกับหัวให้ดู นะ อ่าผม เล่นกับหัวให้ดูแล้ว โอ้ อ่าฮะ อืมเล่นกับหัว ใช่เลยดูได้พักตัวนึง ขับรถ เดี๋ยวเบิร์นยางให้ดู นี่ เป็นไง โห มีเบิร์นยางด้วย ดูเบิร์นยางให้ดูด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวขอ burn ยางรถคันอื่นมั่งนะ ขี้เกียจ burn ยางแต่รถคันนี้ทุกคน burn ยาง burn ยางรถจี๊ปมากเลย โอ๊ย จริงๆอ่ะรถกระบะ burn ยางมันมากทุกคน อันนี้ดริฟดริฟไม่ได้เนี่ย เป็นโรคเด็กเล่นดริฟไม่ได้นะ อุ้ย รถกระยะเอ้ยรถกระบะเบิร์นยางมันมาก ดูนะเดี๋ยวผมดริฟให้ดู เดี๋ยวดริฟให้ดู ตาดูได้เลยท่านผู้ชม โอ้ยไฟไหม้ นี่มันรถอะไรนะ รถเออแลมโบที่ผมทิ้งไว้นี่ไง ซุปเปอร์คาร์ เนี่ยทุกคนผม burn ยางให้ดูนะ เดี๋ยว burn ยางให้ดูอีกรอบ โอ้เนี่ย burn ยางให้ดูแล้ว นี่ฮะรอยยาง นอน เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหมฮะใช่ฮะตรงที่มีอะไรยาวๆตรงเนี้ย ใช่ตรงนั้นแหละ บักแตงโม กำลังถูกับยางรถยนต์ บิ๊กเบิ้มเลย เบิ้มเบิ้มคือลือ นี่เบิ้ลยางดริฟให้ดูละ ดริฟให้ดูละทุกคนเนี่ย ผมก็ดริฟเป็นนะไม่ใช่ดริฟไม่เป็น เมื่อตัวเกมจะเปลี่ยนไปไหน เป็น จี ที เอ นะฮะผมปรับให้มันโลกสวย ไม่ใช่ใจเกเรเนาะ ผมไม่สามารถยิงออกอย่างนี้ได้ เฮ้ยแต่ว่าเห็นเส้นกระสุนอยู่ นี่ Free Fire ปกตินะไม่ใช่ Free Fire Max ถ้า Free Fire ปกติมันจะไม่มีมันจะมีก้อนเมฆ ใช่ ผมกำลังพูดถึง Free Fire อยู่ อยากให้ Free Fire collab กับ Free Fire Max collab กับ Free Fire อยากให้ เอ็กซ์ ดี พี เค collab กับ เอฟ เอ็ม เอ็กซ์ ไหมถ้าใครอยากนะผมบอก จี เอ็ม ให้ เดี๋ยว ยิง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  burn ยาง burn ยาง โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แตวแตว เดี๋ยวปิดคลิปก่อน